ค่ะมาดูวิธีการหลบคอสำหรับคอแหลมหรือคอวีนะคะเราจะเห็นว่าผ้าชิ้นนี้จะเป็นผ้าป่านมัสลินนะคะเพราะว่าแต่เพราะฉะนั้นผ้าเขาจะบางเราจะเลยใช้สาบไม่ได้นะคะก็จะต้องมีการกุ้นหลบคอ เนี่ยการกุ้นหลบคอก็คือแบบนี้นะคะคือเราจะหลบสาบเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ นี่ ผ้าที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นผ้าเฉลียงผ้าเฉลียงที่เราจะตัดเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผ้าเฉลียงสี่สิบห้าองศานะคะนี่นะคะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็ตัดออกมาสักประมาณสักประมาณเกือบสองนิ้วอะนะคะเพราะว่าเราจะใช้อยู่แค่ ประมาณนิ้วเดียวแหละค่ะนะคะนี่ประมาณนี้นะเราก็เย็บมาค่ะนี่เราจะต้องเย็บสองสเต็ปนะคะทุกคนแบบเราตัดเนี่ยเราเย็บจากจุดเนี้ยจากจุดที่ว่าเราคลิปไว้เนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นมุมแหลมตรงนี้ใช่ไหมเราก็เย็บแค่สุดตรงนี้ก่อนค่ะยังไม่ต้องอะไรมากนะคะ เนี่ยเย็บเย็บเหมือนกับว่าให้รู้ว่าอ่ะเราเย็บมาถึงขนาดนี้นะทีนี้เราจะต้องมีการต่อตรงกลางเนี่ยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นที่เราจะพับเข้าไปจากเนี่ยเส้นกึ่งกลางของเขาคือตรงนี้ตรงเนี่ยที่เราขีดไว้เนี่ยนะคะขีดตรงแบบนี้ค่ะ ขีดตรงแบบนี้นะคะเราก็ตัดให้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะ นี่นะคะทีนี้เราจะเห็นว่าฝั่งนี้ได้แล้วแต่ฝั่งเนี้ยที่เราเย็บมาเนี่ยเนี่ยเย็บมาเนี่ยเราก็เราก็มาวางทาบค่ะวางทาบให้เขาเป็นเส้นเดียวกันนะคะนี่เพราะเราจะต้องต่อตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะผ้าเฉลียงสำหรับผ้าผ้าสำหรับคอวีเราไม่สามารถที่จะวนได้รอบเดียวเหมือนกับเป็นคอคอกลมนะเพราะว่าเราจะต้องมาเย็บแบบเนี้ยคือการต่อนะคะนี่ต่อแบบนี้ค่ะตัดเนี่ยเก้งเนี่ยตรงๆแบบนี้นะ นี่ค่ะแบบนี้นะเราก็ตัดค่ะตัดให้เหลือหนึ่งกระเบียดเหมือนกันนะคะเราจะเอาสองชิ้นเนี่ยมาต่อกันก่อนนะคะ นี่เราก็จับต่อกันค่ะนะคะจับต่อกันก่อนนะ ต่อให้ตรงนะตรงนี้นะคะ อ่ะได้รอบหนึ่งแล้วค่ะ เราดูที่ว่ามันพอดีไหมนี่จากที่เนี้ยค่ะก็คือพอดีนะคะอ่ะทีนี้เราต้องการให้แน่นเดี๋ยวอ้อยเอาอีกรอบ ย้ำให้แน่นหน่อยกลัวเขาหลุดนะคะ อ่ะ ถ้าใครจะเอารอบเดียวก็ต้องทีๆนะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้นี่นี่นะคะเราก็จะเย็บโดยที่เอาตรงนี้เป็นเป็นเกณฑ์ค่ะ อ่ะเราแบตรงนี้นะคะที่เราต่อเนี่ยเราแบออกก่อนนะ เขาจะได้เรียบๆนะคะ แบออกก่อนนะทุกคนโอ้โห ทำยากนะเนี่ยผ้านุ่มเหนียวนอนแอะนอนแนะค่ะ อ่ะทีนี้เราก็เย็บย้ำค่ะย้ำตรงตรงเนี้ยที่เราขีบไว้เนี่ยค่ะย้ำเป็นเป็นได้ทีๆเลยนะ นี่ เปิดได้ทีเลยนะคะ เปิดมาค่ะ อ่านี่นะ อ่ะอย่าให้เลยนะอ่าให้ตรงเป๊ะเลยค่ะ ตรงที่เราขีบไว้นะคะเราก็อ่านี่มานี่ ได้ยาง นี่แหละค่ะได้แล้วค่ะนี่แบบนี้นะคะเราก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราพลิกลงไป เขาก็จะได้ตามที่เรานี่ค่ะนี่เขาก็จะไม่ตึงไม่รั้งนะคะเพราะว่าเรามีการต่อผ้าเหมือนกับว่าเราเพิ่มพื้นที่ผ้าให้เขา นี่ค่ะลงไปแบบนี้นะคะนี่แบบนี้อ่ะจากนั้นเราก็ขีบค่ะ ขีบเลยนะขีบให้เนี่ยสองทั้งทั้งตัวที่เราเนี่ยเนี่ยขีบให้สุดเลยค่ะ ขีบให้สุดเลยนะอ่ะ อย่าอย่าให้เลยนะเดี๋ยวขาดนะ อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเรานี่นี่เรานี่อ้อยเจียนไว้แล้วนะคะหนึ่งกระเบียดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะขีบข้างหลังนะคะ ขีบคอหลังนะคอข้างหน้าไม่ต้องขีบเพราะว่าเขาเป็นแบบเรียบๆนะคะเราขีบคอหลัง เพราะเราจะพับหลบลงไปเราจะต้องกดกดเขาเรียกว่ากดล้มล้มตะเข็บก่อนค่ะนะคะ นี่นะแบบนี้อาจจนถึงไหล่ค่ะขีบจนถึงไหล่ ช่วงนี้ไม่ต้องขีบก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบตรงๆอ่ะตรงตรงเนี้ยตรง วี เนี่ยตรงตรงเนี้ยเราขีบอยู่แค่ตรงเดียวเนี่ยตรงเนี้ยให้สุดนะคะให้สุดนะอ่ะหลังจากนั้นเราก็ย้ำค่ะเย็บล้มตะเข็บ หลังจากนั้นเราก็ล้มตะเข็บนะคะปัดตะเข็บมาทางด้านสาบที่เราเป็นผ้าเฉลียงเนี่ยนะคะอ่ะเราก็ นี่ไป พลิกดีๆนะคะไหลแล้วก็กดชิดริมเลยค่ะนี่เขาเรียกว่าการกดกดเขาเรียกว่าการกดล้มสาบค่ะ กดมาเรื่อยๆนะคะ จนมาสุดมุมตรงนี้นะคะนี่สุดมุมที่เราเริ่มไว้อะเราก็ย้ำค่ะตรงเนี่ยตรงที่เราที่เราขีบไว้อะนะคะเราก็ย้ำตรงนี้นะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็จะไปรีดค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราไปรีดให้ให้เขาลงก่อนนะคะแล้วเราก็มาพับเย็บประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะ นี่ค่ะเมื่อได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะนี่เป็นแบบนี้เราก็จะต้องไปรีดค่ะนี่นะคะตะเข็บเขาจะเป็นแบบนี้เราก็รีดลงไปค่ะเนี่ยพอเราเยเนี่ยเห็นไหมพอเราล้มตะเข็บแล้วอะเขาจะลงโดยง่ายเลยค่ะนะคะก็หลังจากนั้นไปรีดให้เรียบค่ะตรงนี้หลังจากนั้นเราก็เจียนตรงนี้ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วเสร็จปุ๊บแล้วเราก็พับเข้าไปเย็บหนึ่งตีนผีนะคะก็เดี๋ยวมาดูตอนขั้นตอนต่อไปนะ ค่ะทุกคนคะหลังจากที่อ้อยเย็บเสร็จแล้วอ้อยก็ไปเย็บกดล้มตะเข็บนะคะล้มตะเข็บคือแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะคือการล้มตะเข็บพอล้มเสร็จแล้วเวลาเรารีดอ่ะเราจะรีดลงง่ายและตรงนี้ก็จะเป็นมุมส่วนสำหรับตรงนี้ที่อ้อยต่อก็คือตรงนี้ค่ะนะคะทุกคน เนี่ยส่วนสำหรับตรงนี้ที่อ้อยต่อก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยเราจะเห็นรอยต่อตรงนี้นะคือเมื่อเราตัดเนี่ยเราตัดแบบตรงตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปต่อแล้วก็เนี่ยเผื่อเย็บไว้หน่อยนึงนี่เวลาเราเย็บล้มตะเข็บเราก็เนี่ยตรงนี้เว้นไว้หน่อยนึงค่ะแล้วก็กดล้มตะเข็บไปแล้วเราก็ไปรีดเมื่อรีดเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมา พับพับพับเย็บนะคะแต่ก่อนที่จะเย็บอ้อยจะต้องเนาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป๊ะค่ะทุกคนเราก็จะต้องตัดผ้าให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะแบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะพับค่ะนะคะพับนะโดยที่เป็นแบบนี้ค่ะอ่าพับแบบนี้นะ เนี่ยพับแบบนี้ค่ะอ่าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะพับแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดแบบนี้ค่ะนี่นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงนี้เราก็พับไปแบบนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้เขาจะต้องเป็นมุมดีๆอ่ะนะ เนี่ยจับมุมเขาให้ได้แบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยจับมุมเขาให้ดีอย่าให้เขาล้น หลังจากนั้นเราก็เนาเนาไปค่ะเนานะคะ เนาไปรอบเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปเย็บเวลาเราเย็บเราเย็บฝั่งนี้โดยที่ใช้ตีนผีเป็นตัวกำหนดนะคะก็เดี๋ยวอ้อยพาดูอีกทีนะตอนขั้นตอนเย็บนะตรงนี้ขอตัวเนาก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะทุกคนเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเนาแบบนี้ค่ะนี่เนาแบบนี้นะคะเวลาเราตัดเจียนเหลือหนึ่งเวลาเราตัดเหลือครึ่งครึ่งนิ้วแล้วอะเราพับเข้าไปเขาก็จะพับง่ายๆแบบนี้เขาก็จะม้วนเข้าไปเพราะว่าผ้าที่เราใช้คือผ้าเฉลียงนั่นเองค่ะส่วนสำหรับตรงรอยต่อก็จะแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็พับให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวกลับด้านถูกออกมานะ นี่คือด้านถูกนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราจะมากดตามรอยเนี่ยค่ะตามรอยของของของด้ายเนาของเราเนี่ยค่ะนะคะ นี่ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้เราจะเห็นว่าตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยนะคะ ก่อนจะเย็บเราก็ติ๊กจุดกึ่งกลางก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าบางทีอ่ะ เรา เราจะแบบยังไงอะเวลาเราเลี้ยวเลี้ยวเข็มจักรอะบางทีมันไม่เป๊ะเราก็ขีดเป็นตำแหน่งสักนิดหนึ่งเพื่อให้เส้นตรงนี้เขาจะได้มองดูคมนะคะ เนี่ยนะคะ นี่หลังจากนั้นเราก็ติ๊กแบบนี้นะคะนี่ติ๊กจุดแบบนี้เพื่อให้เวลาเราเย็บอะเราจะได้ปักเข็มถูกตรงช่วงคอแหลมนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาเย็บกันเลยค่ะ เย็บด้านโชว์เลยนะคะ แล้วกลับด้านผิดออกมาจะได้เย็บง่ายๆนะคะ ถ้าเราเย็บด้านถูกเราต้องเก็บกลับด้านผิดขึ้นมา และเราจะล้วงเย็บ ถ้าเราเย็บด้านถูกเราจะต้องกลับด้านผิดขึ้นมาแบบนี้ เพื่อให้เราเวลาเราเย็บอะตะเข็บเราจะได้แบบ เวลาเวลาเราเย็บอะจะง่ายขึ้นนะคะ เขาจะไม่พันมากเกินไป เราก็เริ่มต้นจากเนี้ยค่ะ จากนี้นะคะ จากกลางหลังก็ได้ค่ะนะคะ อ่าเริ่มต้นเลย ก็ปรับจักรให้ทีหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องกดโชว์ค่ะ มาจ้าแบบนี้เลยจ้านะคะ เนี่ยมาตามเนี่ยค่ะ มาตามที่เรา เนาไว้เนี่ยค่ะ เส้นเนี่ยนะอ่ะพอถึงตรงนี้เราก็ปักเข็มไว้แล้วเราก็เริ่มมาใหม่ ค่อยๆระวังนะคะ เพราะเราจะกดโชว์นะ มันต้องเป๊ะค่ะ อ่านี้นะคะ ใกล้จะถึงตรงจุดแล้วนะ นี่ เราจะต้องปักเข็มตรงจุดนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้ถ้าไม่เราเหยียบเรากลัวเลย เราก็ใช้มือหมุนเอา นะคะ ได้แล้วเนาะ อ่า ได้แล้วนะ นี่มาอย่างนี้เราก็หมุนมานี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นแบบคมๆแล้วค่ะ เขาจะได้มองดูไม่เบี้ยวนะ แล้วก็เย็บมาจ้ะ เนี่ยเอามือแบบว่าเขี่ยๆผ้าเขาไม่ให้เขาพลิก ไม่ให้เขาแบบว่าย่นนะคะ นี่เราก็ใกล้จะชนกับ รอยเดิมแล้วนะคะ นี่เราก็เย็บติดขึ้นมาย้อนมาสักประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ นะคะ นี่ได้แล้วจ้า ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคน